สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยยังคงได้ตำแหน่งเกษตรนะในเรือนของตัวเอง ก็เรียกว่ายังคงมีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปของชีวิตเนี่ยในแต่ละช่วงแต่ละเดือนก็จะมีความ เปลี่ยนแปลงไปในบางสิ่งบางอย่างนะครับ ตรงนี้ ดาวประจำตัวพอได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนของตัวเอง ผลที่เรียกว่ามีมาถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเลยก็คือมีดาวพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ยนะครับ เรียกว่า มาถึงตัวของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะครับ ดาวพระราหูเองเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็เรียกว่าในช่วงนี้เนี่ยที่ดาวพระราหูอยู่ในราศีเมษนะ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับ ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ต่างๆนะ รายรับตลอดจนถึงรายจ่ายด้วยนะครับ อาจจะนำไปลงทุนนะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะ ประเภทอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือการลงทุนร่วมหุ้นกับญาติพี่น้องของตัวเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปนะ ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีความชัดเจนเด่นชัดเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ดาวการเงินก็คือดาวพระราหูนะครับ เรียกว่าดาวพระราหูก็อยู่ในราศีเมษนะ อยู่ในเรือนพันธุของลัคนา ทำให้เรื่องราวของการเงินเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะ เพศบ้านรถที่ดินนะ หรือเป็นเงินที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือญาตินะครับ เป็น เครือญาติของเราเองนะ หรือเป็นแม่ของเราก็ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเงินที่ได้มาจากองค์กรนะ หน่วยงานขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเป็นองค์กรที่มี ผู้ร่วมงานหรือมีผู้ทำงานเนี่ยนะครับจำนวนมากๆเนี่ยอยู่ร่วมกัน ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะได้เงินนะ ได้รายได้มาในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ามีความมั่นคงเป็นอย่างดีเนาะ เพราะดาวพระราหูดาวการเงินเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะ เป็นดาวคู่ธาตุลมซึ่งกันและกัน และดาวพระอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษด้วย แสดง ตำแหน่งของเกษตรซึ่งบ่งบอกถึงความมั่นคงอยู่แล้วทำให้เรื่องของเงินเงินนะเรื่องเงินเรื่องรายได้ของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะเรียกว่าตลอดทั้งเดือนเลยนะครับก็ มีรายได้นะครับเข้ามาถึงตัวได้นะอาจจะมีเข้ามาแล้วก็ออกไปได้บ้างในช่วงที่ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับมีการเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้นะครับแล้วก็ดาวการเงินเองเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยในช่วงต้นต้นเดือนกรกฎาคมก็มีโอกาสที่มีรายจ่ายนะ บางส่วนเยอะนิดนึงอาจจะจ่ายเกี่ยวเรื่องของการ ปรับปรุงซ่อมแซมนะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมนะประเภทยวดยานพาหนะก็มีความเป็นไปได้นะครับตรงนี้แต่ว่าหลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะมีการ ยกย้ายออกจากราศีเมษเนาะทำให้ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะดาวคู่ธาตุลมเนี่ยเรียกว่าให้เรียกว่ากำลังซึ่งกันและกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับหลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยจะมีเงินที่ค่อนข้างเรียกว่า ได้มาค่อนข้างจะรวดเร็วนะได้มาอย่างปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บด้วยความที่เป็นธาตุลมแล้วก็อยู่ในเรือนของเรือนธาตุไฟนะครับตรงนี้ก็ถือว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดีอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเองก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเรียกว่า ช่วงต้นเดือนเลยก็อยู่ที่ราศีพฤษภนะครับตรงนี้อยู่ในเรือนปุตตะของลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มีงานที่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นจ็อบจ็อบหรือเป็นงานที่ทำแล้วจบไปเลยนะครับไม่ใช่เป็นงานที่คาราคาซังนะแต่ว่าจะมีงานที่ให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับคนที่ ตกงานนะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่างานเนี่ยจะได้งานที่เริ่มต้นงานใหม่ๆทำงานใหม่ๆงานเป็นจ็อบๆหรือมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยสามารถที่ทำงานได้ มีรายได้ได้ในหลายๆทางหรือทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างในช่วงนี้นะครับของชาวลัคนาราศีมังกรเอง แล้วก็หลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมดาวมฤตยูยกย้ายเข้ามา สู่ราศีพฤษภนะมาอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ดาวการงานนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์อีกนะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยอาจจะมีการ เปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนงานหรือออกจากงานนะไป เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะได้เรียกว่าสะสางงานเก่าจบไปแล้วและได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามา ทำให้มี ความคิดนะในด้านการเปลี่ยนแปลงงานหรือปรับปรุงงานหรือว่ามีความคิดในแนวทางของความคิดสร้างสรรค์นะอาจจะนำเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะนะครับให้มีความเติบโตมากขึ้นนะอาจจะเป็นงานประเภทงานออนไลน์นะครับหรืองานที่จะต้องใช้สื่อนะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการทำงานต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรเองหลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงวันที่สิบสี่กรกฎาคม ซึ่งพอวันที่สิบสี่กรกฎาคมดาวการงานดาวพระศุกร์นะครับจะมีการยกย้ายออกจากราศีพฤษภนะครับเข้าสู่ ราศี มิถุนนะครับตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเรียกว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนานะครับแต่ก็อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับตรงนี้เนี่ยพอดาวพระศุกร์การงานอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลซึ่งกันและกันนะครับพออยู่ในเรือนอริก็ต้องบอกว่างานก็จะมีเรื่องของจะต้องมีการแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆในเรื่องของงานที่ผ่านมานะครับพออยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็แปลว่าชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยมีโอกาสที่จับที่จะหยิบจับนะงานเก่าๆหรือโปรเจกต์เก่าๆเนี่ยเข้ามาปรับปรุงแก้ไขทำ ใหม่ให้มันเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับแต่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนาะการงานก็จะมีอะไรที่เรียกว่า ทำนะปรับปรุงแก้ไขหยิบงานเก่ามาทำหรือเป็นงานที่ต้องเรียกว่ามีการทำกับคนต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงหลังจากวันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะก็เรียกว่าต้นเดือนอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะครับส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเรื่องของการใช้ ยวดยานพาหนะนะครับหรือเรื่องของการอาศัยอยู่ใน ที่ทำงานนะหรือที่บ้านก็แล้วแต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารเนี่ยเรียกว่ามีเกณฑ์ถึงกันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะใน บางเรื่องบางอย่างในการใช้ยวดยานพาหนะหรือการเดินทางหรือการอยู่ใน บ้านของตัวเองนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะเกิด อุบัติเหตุในบ้านนะประเภทที่เรียกว่าอาจจะ หกล้มนะครับตรงนี้หรือพลาดพลั้งตกบันไดนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนอกเหนือจากนี้เนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยครูพีก็มองว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีกับดวงชะตาอยู่นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีการผ่าตัดนะนัดผ่าตัดรักษาเนื้อรักษาตัวของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับหรือช่วงที่ผ่านมาและตั้งแต่มิถุนายนนะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับของความรักนะครับความรักคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับดาวความรักคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยครูพีก็ต้องนำดาวพระศุกร์มาพยากรณ์ให้นะครับตรงนี้ดาวพระศุกร์เองก็เรียกว่าในช่วงต้นเดือนก็อยู่ใน ราศีพฤกษ์นะอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนา ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ย คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะก็จะเรียกว่ามีความรักที่ค่อนข้างจะ มีความกระจุมกระจิ๋มกันนะมีความเรียกว่าอบอ้อมอารีต่อกันนะมีความสุขสนานเป็นความรักที่เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะมีความแฮปปี้นะมีความลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าพอหลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูมาอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เนี่ย เรื่องราวความรักเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เรียกว่า สนุกสนานจนเกินตัวแล้วก็เกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผิดพลาดเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็หลังจากวันที่สิบสี่กรกฎาคมด้วยเนี่ยดาวพระศุกร์เองยกย้ายเข้าสู่เรือนอริเนี่ยนะครับก็เรียกว่าจะมีเรื่องราวที่ พัวพันนะ ปัญหาเกิดขัดแย้งกันนะอาจจะทะเลาะกันได้บ้างส่วนหนึ่งนะครับเกิดขึ้นได้หลังจากวันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของความรักของคนมีคู่เนี่ยตรงนี้คุณพี่อาจจะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรไว้ส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการ พบเจอนะบุคคลที่สามนะมีการใช้จ่ายนะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเนี่ยไปพัวพันกับ บุคคลที่สามนะครับตรงนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วไงก็วางแผนนะตัวเองให้ดีนิดนึงในการดูแล ครอบครัวคนรักของตัวเองนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เรียกว่าต้นเดือนนะตั้งแต่มิถุนายนมาแล้วจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ก็เรียกว่าความรักยังค่อนข้างมีความมั่นคงมีความลงตัวอยู่ มีได้พบเจอกับความรักใหม่ๆนะเป็นความรักที่เรียกว่า อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะก็บอกโอ้ยก็สิบแปดอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่ามีความรักที่รักแบบเด็กๆนะมีความรักที่รู้สึกว่าได้เกิดใหม่นะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแต่ว่าหลังจากเจ็ดกรกฎาคมเช่นเดียวกันเนาะเรื่องราวความรักเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มีเรื่องของการ มีปัญหานะแตกหักเลิกลากันได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับหรือความรักเนี่ยอาจจะต้องสานสัมพันธ์ต่อโดยการ ติดต่อกันแบบห่างไกลกันบ้างนะใช้เทคโนโลยีสื่อสารในการคุยกันโทรศัพท์การคุยไลน์กันหรือวิดีโอคอลกันนะครับของคนที่เป็นคนโสดจะมีแนวโน้มไปในทางนั้นแล้วก็หลังจากวันที่สิบสี่กรกฎาคมด้วยเนี่ยเรียกว่าความรักนะมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันพอสมควรเลยมีเรื่องราวที่จะต้องนำ เรื่องของความคิดต่างๆเนี่ยนำมาคิดวิเคราะห์แล้วก็เรียกว่ามา ปรึกษาหารือกันในการแก้ไข ปัญหาเรื่องราวต่างๆนะครับว่าควรจะจูนเข้าหากันแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ยิ่งหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปด้วยเนี่ยดาว ตัวแทนเรื่องของความรักเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในเรือนอริเต็มตัวนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าความรักอาจจะไม่ค่อยมีความหวานชื่นสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ช่วงช่วงปลายๆกลางเดือนไปแล้วของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตรงนี้ก็เป็นคำพยากรณ์กว้างๆนะของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับ ดวงชะตาดวงใดดวงหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับครูพีสักหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวสาระดีๆในบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวครูพีจะนำมาให้ได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาตลอดจนถึงณตอนนี้นะครับสวัสดีครับ